เห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับ 22TY The Final นะครับ ถึงสิ้นเดือนเลยนะ น่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วของ Team of the Year ปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่ามันต้องเด็ดแน่นอนนะครับ มาลุยกันเลยครับ 800 เหรียญครับ ส่งท้ายแบบสวยๆหน่อยนะครับ กิจกรรมนี้ขอเหอะนะ ขอดีหน่อยนะครับ <laughs> ขอร้องล่ะ ไปเปิดเลยครับ 200 นำร่องไปก่อนครับ แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วย หรือว่าผมจะได้ไอคอนหรือเปล่า หรืออะไร ไอคอน 108 เฮ้ย กด 200 นี่มันช่างดีเหลือเกินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ได้ไอ้นี่มา 11 อันนะครับ ไอ้สามเหลี่ยมนะเขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะเป็นตั๋วผู้พิชิตนะครับ เฮ้ย 200 นี่มันดีเหลือเกินว่ะ ทีละ100บ้างครับ ไปครับ โอ้โห ไม่มาว่ะ โอ้โห แต่ตั๋วผู้พิชิตได้มา 8 นะครับ กด 100 เหรียญได้ 8 กด 200 ได้ 11 เห็นได้ชัดเลยว่า 100 เหรียญน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะฮะ สัก100ก่อนแล้วกัน นี่มาถึง 4 เลยนะครับ 5 6 เฮ้ย 7 8 กับการ์ดอะไรอะ 2,000M เงินนี่เยอะนะ 9 นะฮะ โอ้โห ได้การ์ด 105 มาด้วยนะครับ ถ้าจะเน้นเอาตั๋วก็ต้อง 100 ว่ะ ผมว่านะ แต่เพื่อความว่องไวนะ เดี๋ยวเราก็กด 200 ไปเลยแล้วกันนะครับ ไปครับ โอ้โห 10 ตั๋ว ไอ้เหี้ยไอคอนก็ไม่ได้ อะไรกันวะเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกคลิกมันจะได้นะครับ มาที่ 100 แล้วกันนะ ไปครับ โอ้โห ได้ 7อ่ะ เหลือ 100 สุดท้ายครับ ก็กดทีละ 20 แล้วกันฮะ ค่อยๆลุ้นกันไปครับ 3 ตัวครับ โอ้โหแต่การ์ดนี่ไม่ค่อยจะดีเลยนะ โอ้โห หมดแล้วฮะ กดไป 800 เหรียญนะครับ ได้มา 54 ตัวนะ
Okay.
54 ตัวก็น่าจะครบอยู่แหละนะ ของรางวัลพวกนี้นะ ไปครับ รัวๆเลย เรียบร้อยครับ นี่ฮะ นี่คือของรางวัลทั้งหมดที่ได้นะครับ จากกระดานนะ การ์ด 108 นะครับ บวก8บวก8เนี่ย น่าจะได้แค่รอบเดียวแล้วนะ ดูแล้ว การ์ด 107 นะครับ อุ้ย ได้ 2 รอบว่ะ
Wow.
เอ้ย ได้ 2 รอบนะครับ ทำไปเล่นไป ก็เอาอยู่นะฮะ รับของรางวัลผู้จัดการด้วยนะครับ นี่ครับ ได้มาอีก ลุ้นอีกนะครับ โอ้บวก8บอกเลยว่ากระจุยกระจายแน่นอนนะวันนี้นี่ 94บวก8เห็นไหม94บวก8ลุ้น new gen ด้วยนะ อันนี้คือน่าจะเป็นอีกทีเด็ดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ตัวท็อปอะนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ตัวธรรมดาก็ น่าจะหงอยนะครับผมน้องๆ ก็รับมาเลยแล้วกันนะครับ ขอแบบแพงๆนะวันนี้ขอแบบ รวยๆอะรวยล้นฟ้าไปเลยนะครับ ตัวละล้านล้าน เดี๋ยวเรามาดูเงินกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเงินนี่ก็น่าจะเยอะนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเพิ่มพูนมาสักเท่าไหร่นะสำหรับ 8,000 บาทนะครับนี่ก็20,000แล้ว 30,000แล้วว่ะ 49,000 เฮ้ย 52,000 โอ้โห800 เหรียญได้ 50,000 ประมาณ 51,000 นะครับ นี่ถือว่า M โอเคเลยนะ เปิดแบบเน้นๆ ชัวร์ๆ ชุดขาวๆ 105 ครับ จัดมาครับ มาเลยครับผม สเปนหรือเปล่าไม่ใช่ อู่ดาวอซูเคอร์ครับ มาถึงก็ตำนานโคเอเชียเลยครับ เดี๋ยวตัวละ500ครับ เย็ดเค <laughs> โอ้มึงเอาซูเคอร์มาฆ่าชัดๆมา106ครับ ไอคอน106ใคร เยอรมันอีกแล้วเหรอโอ้เบรเม่ พระเจ้าช่วยแบ็กซ้ายครับโอ้โห มาครับ107ไอคอน107ขอคาฟูได้ไหมคาฟูประมาณ110คาฟูคาฟูบัลลักคาฟู คุ้นๆนะอาเจนเฮ้ยเคอร์นันเคสโปแพงปะวะ เคสโป 3,000 นานๆทีจะเห็นใน rank นะครับเคอร์นันเคสโปครับเอา TY ธรรมดาก่อนแล้วกัน TY เลวานน่าจะแพงสุดนะครับเลวานเดอะบอยนะเดอะบอยนี่เก่งมากนะครับเบื่อแล้วเอ้ยแล้วเป็นเบอร์9โปแลนด์ครับผมโอ้โหเลวานดอฟสกี้สมพรปากจริงๆกู ตัวท็อปด้วยครับเหลือ10,000เดียวเท่านั้นนะเลวาน TY ก็มีข่าวบาซ่าด้วยนะก็หวังว่า จะมานะจะมา <laughs> คือซัมเมอร์กาแบบเสริมยับเลย <laughs> สเปนครับ โอเคซุดนาบาสครับ ซุดนาบาสโอ้โหตัวไม่ถึง 100M นะครับไปเผื่อจะรวยนะไอ้การ์ดพวกเนี้ยเผื่อได้เมสซี่แบบบวก5นะจะได้ไม่ต้องตีนะครับโอ้โหมาเป็น MC เลยข้ามเลยครับตีโก้106ว่ะวิ่งมาเป็น back to back ขอเป็นไอคอนได้ปะ แบบพวกตัวตำนาน กองหลังว่ะ โอ้นาโชครับ106อีกแล้วถ้ามันเงียบเงี้ยต้องไปลุ้นบวก8นะครับไปเปิดค่าเวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งยังมีเวลา back to back ฝรั่งเศส วารานมาเลยสิครับวารานบวกไม่ใช่วะเฮีย ผมนึกว่าวารานเห็นคางคล้ายๆนะ ขอได้ไหมแบบฟื้นกำลังใจหน่อยนะให้มันสดชื่นหน่อย เป็นแบบไอคอนสักตัวคุณลิดอะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วเป็นตัวตำนานเบอร์7อังกฤษ เบคแฮม บวก5ครับเบคแฮมครับโอ้ ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะครับ 19,000เควินเดอะบอยอ่ะ 13,000อ่ะ เอ้ยอันนี้ดีอันนี้เยี่ยมอันนี้ดีงาม แล้วเบคแฮมปีนี้ผมบอกเลยโคตรหล่อนะครับดูฮะ เฮ้ย 19,000ขายออกปะวะ น่าจะออกแหละนะครับโอ้โห back to back เยอรมัน ผู้ใดวะสเตเกนโอ้ย stat สูงอยู่มากับปูโยด้วย อ่ะมาอีกเบอร์14โยนครับหรือเปล่าไม่ใช่ใครวะเนี่ย คูตินโญ่ครับ700เท่านั้นไม่แพงนะปีนี้103นะเพราะฉะนั้นนี่โอ้ยมีลุ้นการ์ดฮีโร่ด้วยนะครับ2ใบขอทีละใบกันครับใบแรกขอเป็น TY เท่านั้น TY ส่งท้ายไม่มา อาแจกเบิร์กฮุยบวก5ครับตกรอบไปแล้วด้วย <laughs> อุ้ยแล้วใครวะเนี่ยโควาชิกเหรอ110เลยว่ะอู้ 4,000 โดมินิออนะครับลุ้นเป็นโรนโดตัวเดียวเท่านั้นครับจัดมา เบอร์7ไม่ใช่ครับ27ฝรั่งเศส กลางลุก โอ้โหเฟอร์กี ถูกมากทีละใบแล้วกันนะครับดับ30ครับวิ่งมา เบอร์10ไม่น่าใช่แล้วครับ เยอรมันคิมมิช โอ้ เป็นกอริสก้าอย่างนี้ดีกว่านะ ใบสุดท้ายเบอร์7ไม่น่าใช่ว่ะเลาตาโลมาตีเนสครับ 5,000 ใช้จมูกกดโอ้โหไปความเชื่อซะแล้วเราอะ ใช้จมูกกดดิ มันจะดวงดีปะวะ 1-5 นี่ลุ้นยากอยู่นะเฮ้ย TY โนมินีว่ะ กองหลัง เฮ้ยสกิเนีย <laughs> ได้มา 1000M นะครับโอ้โห stat สูงอยู่นะ ดอนนารุมม่าโอ้โหมาไม่สุดว่ะโอ้โห TY มารัวๆแล้วเป็นโนมินี โอ้โหธงชาติแบบนี้ครับน่าจะตัวกาก นี่ครับ104ครับ เอาละตอนนี้เราเหลือไฮไลท์เป้งๆนะบวก8แล้วก็พวกการ์ดลุ้นบวก8ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีอาจจะมีบวก5โนมินีบวก5ครับ10ตัวเท่านั้นนะครับ10ตัวเท่านั้นจัดไปครับ หลักๆก็โรนโดนะ โหแล้วดูเบอร์ กอเลสกาครับ 10,000 M 13,000โอ้ตัวนี้มาเล่นคู่คิมเมดนี่คือเด็ดมาก มาลุ้นไอคอนก่อนนะครับก่อนที่จะไปบวก8นะครับทีละใบแล้วกันครับผมไปครับใบแรก โอ้ คาสยาส เป็นไอคอนใหม่แต่ไม่ค่อยดีใจนะโอ้โหตำนานมาดริด บัลลักโรนโด จัดมา โอ้เคนนี่ดากริส ถูกแล้วมั้งเนี่ย 2,000 กองหน้า2เท้านะครับเคนนี่ดากริส ใบสุดท้าย สตั๊ดทองเบอร์11เกาหลีชาวบอมกึน เท่าไหร่ เหลืออยู่ 20,000 ก็ถือว่ายังปลอบใจกันไปนะตัวนี้เก่งนะครับ ไฮไลท์สำคัญครับผมใบนี้วัดกันไปเลยว่าจะคุ้มหรือไม่นะครับกับ rate 95 ถือว่าเป็น rate ที่กำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยแต่ว่าต้องเป็นตัว top ว่ะนะถึงจะคุ้มนะครับจัดมาสักตัว อยากคุ้มกับเขาบ้างและเป็นปีอัพ ฝรั่งเศส กองหลังเหรอ บวก5โอ้รามี่ เรามีความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นมาครับอมจอกันไปเลยทีเดียวดำดำมืดมืดแบบนี้เวลาที่แบบแสงสีทองมันอยู่ในความมืดเนี่ยมันมักจะสว่างที่สุดนะครับ จัดไปครับฟีฟ่าเลย4บวก8สักใบแบบงามๆมูลค่าสักล้านล้านไปเลยและเป็นปีอัพครับ โอ้ธงมาก็ไม่ค่อยคุ้นแล้วครับและเป็นบวก จัดไป เป็นปีอัพอีกแล้ว อุรุกวัยกองกลางไข่วะเนี่ยอู้เบนทันคู2ใบ2ใบเอาจมูกกดแล้วกันนะครับจมูกกดแล้วกันเผื่อมาไปอาจจะเป็นจมูกทองคำอะไรเงี้ยนะ จัดมา วิ่งมา ปีครับ ฝรั่งเศส CDM เวียร่าบวก7โอ้ ไอเชี่ย จมูกกดอะไอเชี่ยเกือบรวยอะ จมูกกดเกือบรวยครับคุณผู้ชม จมูกทองคำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเผื่อมาไปรอบนี้แหละกรอบทองแน่นอนจมูกทองคำกูทำงานแล้ว มา วิ่งมา ปีอัพแล้วผมไม่ชอบเลยว่ะสเปนขอเป็นบูสเกตได้ไหมไม่ใช่อีก เป็นโอ้โหนาโชเฟอร์นันเดสเฮียบวก7ทำไมไม่มีบวก8เลยอะ มันไม่ใส่มาได้ดูแล้วเนี่ยเฉียดไปเฉียดมาไม่ได้8ทักทีใบนี้แหละมึง กูขอเขาว่าฟีฟ่าเลย4เฮ้ยอะไรอะเปิดแบบทีเผลอโอ้โหจังหวะนี้สูตรนี้เป็นไงเปิดทีเผลอ วิ่งมา back to back back to back โปรตุเกสกองหน้าปีกปีกปีก ไม่มาเป็นโรนัลโดวะเกมมันแกล้งผมอะโคเรสมานี่เคยอยู่บาซ่าโอเคอยู่แต่ฉันถ้ามาเป็นโรนัลโดนี่กูรวย 20,000 M เองครับไม่แพงว่ะปีกขวาเหมือนกันโปรตุเกสเหมือนกัน ดูเฉียดไปนิดเดียวอะ ถ้าผมเปิดไดโด2 ล้านล้านเนี่ย ขายแน่นอนนะไม่ต้องสืบนะครับหรือว่ามันเป็นเพราะว่าผมไปอยู่กับอาจารย์ไววะวันนี้ผมก็เลยดวงดีขึ้นอันนี้ผมก็ไม่รู้นะนี่เป็นความเชื่อนะอาจจะไปดูดดวงเข้ามาหรือเปล่า มา สุดท้ายดีที่สุดน่าจะเป็น EBS ตำนานเยอะดิ EBS นะ MC นะครับถ้ามาเป็น EBS ผมบอกเลยเด็ดแทบจะทุกตัวนะครับ94 3 2หลอกไปทีครับนี่ไงสูตรมาแล้วเข้าแก๊ปเลย ไปครับจังหวะนี้หลอก GM 1ที EBS ไม่น่าใช่เอ้ยใช่ ฝรั่งเศส CM ซีดานสปักมาปักมา ปักมาบวก8ไอ้สัส มา เกือบล้านล้านเนี่ยไอ้เชี่ยของจริงปะครับน้องๆ ขนลุก กูไม่อยากจะเชื่อ เฮีย หรือว่ามันเป็นเพราะว่าผมไปอยู่กับอาจารย์ไววะวันนี้ผมก็เลยดวงดีขึ้นคนที่มีครูอาจารย์นะเขาจะมันย่อมได้ดีเสมอผมเชื่ออย่างนั้นว่าบารมีแท้ๆเหี้ยมันแพงยิ่งกว่าซีดานผมอีกอะไอ้เหี้ยปอป๊อกบาเหี้ยมึงเกินไป สูตรนี้ยังคงใช้ได้นะครับหลอก GM <laughs> เสร็จกู <laughs> ไอ้สัตว์ต้องรีบขายแล้ว เดี๋ยวเต็มตลาดนะครับปอพ็อกบาร์โอ้โหนี่ไงมีขายในตลาดด้วยอู้ขายไม่ออกไอ้เหี้ย <laughs> ติดบั๊กไอ้สัตว์ดีใจไม่สุดโอ้ผมขายป๊อกบาร์ที่ผม คือถ้าขายออกนี่ ตังเสริมทัพเพียบเลยนะครับกลับมาทำฟูลฝรั่งเศสได้เลยอะบล็อกบาร์ปีที่ดีที่สุด น่าจะเป็น back to back เขาน่าจะไปเล่น back to back กันเร็วกว่าจับสกอร์ดีกว่าพลังการยิงเยอะกว่า1โอ้แต่ Pogba EBS มันได้เข้าบอลด้วยนะครับเกมรับคล่องน้อยกว่าปกติโอ้โหค่าพลังเกมรับน้อยกว่าแต่พลังแฝงมีแบบ เข้าปะทะได้ดีโอ้ back to back น่าเล่นกว่าว่ะอุ้ยราคาพอๆกันเลยเดี๋ยวราคามันน่าจะลงกว่านี้แหละดูแล้วน่าจะขายไม่ออกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเก็บไว้ใช้ก่อน <laughs> เก็บไว้ใช้ก่อนแล้วกันหล่อเท่หล่อเท่ในทีมนะครับ